เรื่องของการบวชลูกแก้วไปดูการส่งเสริมศักยภาพให้ผู้สูงอายุกันบ้างค่ะ ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ โดยเทศบาลตำบลหางดงค่ะ มีการจัดโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตและเสริมสร้างศักยภาพผู้สูงอายุรุ่นที่ สาม ค่ะ ที่อาคารอเนกประสงค์หางดงเข้มแข็งเทศบาลตำบลหางดงอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ ดรจำรูนเร่งถนอมทรัพย์ นายกเทศมนตรีตำบลหางดง พร้อมด้วยกองสวัสดิการสังคมเทศบาลหางดงค่ะ นางสุนทรีสุสุรินทร์ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม ได้จัดโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิต และเสริมสร้างศักยภาพผู้สูงอายุ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ สาม นะคะ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
การจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับเพื่อให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่ามีศักดิ์ศรีมีความสุขผ่านกระบวนการเรียนรู้ศึกษาอบรมตามหลักสูตรรวม หกสิบสอง ชั่วโมงระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนถึงประมาณช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรียนสัปดาห์ละหนึ่งวันนะครับกิจกรรมก็มีทั้งการศึกษาดูงานนอกสถานที่ครอบคลุมเนื้อหาสาระวิชาสังคมวัฒนธรรมและภูมิปัญญาด้านสุขภาพเศรษฐกิจและอาชีพและด้านนันทนาการก็ได้มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันถ่ายทอดภูมิปัญญาเปิดรับความรู้เปิดโลกทัศน์เพื่อการพัฒนาตนเองด้านต่างๆนะครับทั้งด้านร่างกายและจิตใจมีผู้เข้าร่วมเนี่ยประมาณ สามสิบ คนเป็นผู้มีอายุระหว่าง หกสิบถึงแปดสิบ ปีนะครับ